สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้ครับเรามาบุก อู่ช่างพล นะครับ อู่รถมือสองคุณภาพมาตรฐาน ที่กำลังมาแรงและก็กำลังโด่งดังในชั่วโมงนี้นะครับ ที่เห็นนี่ก็เช่นเดียวกัน ไม่รู้มีเจ้าของหรือยังนะครับ รอ แปลงร่างอยู่ นะสำหรับ ล็อกกี้คันนี้ ฝั่งนู้นก็มีรถพ่วงก็มีโอ้เยอะแยะมากมาย รอแปลงร่างนะครับ เป็นรถมือสอง จับมาทำใหม่นี่ดำน่าจะได้ทำใหม่ทั้งหมด สำหรับคันนี้ ตัวนี้ยางเก้าทำเสร็จเรียบร้อย รอแปลงร่าง แต่วันนี้จุดประสงค์ที่เรามาครับเราจะมาดูบังฝุ่นครับ เพื่อที่จะ เอาไปเปลี่ยนให้กับ เจ้ายอดอัศวินสุดหล่อของเรา นะครับซึ่งบังฝุ่นเดิมนั้นก็มีรอยฉีกขาดแล้วก็ ความหนาความบางนี่ไม่เท่ากันนะครับ ทำให้เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ย มันมักจะงอแล้วก็ขาดง่ายครับ พอดี ได้คุยกับเสี่ยเปาเสี่ยเปาบอกว่าที่อู่มีไปดูได้เลย นะครับหนึ่งม้วนใหญ่ๆแล้วก็ดูตัวอย่างที่ใส่อยู่ที่รถ ได้เลยนะครับ นั่นก็แสดงว่าน่าจะเป็นคันนี้ อีซูเดก้าสีม่วง สุดหล่อเลยนะครับ จัดชุดแต่ง กระจกนาซา มีกระจกเสริมด้วย สปอตไลท์สองแถว แอล อี ดี อีกหนึ่งแถวนะครับหรือว่าไฟบาตานี อู่ช่างพลก็อยู่ตรงข้าม กับอู่ช่างมืดไดนาโม ใกล้ๆกับปั๊มพีทีครับถนนเส้น ชุมพลบุรีพุทธไทยสงฆ์ นะครับ อยู่ในเขตของ ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อ อู่ช่างพล ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับช่างพล ส่วนช่างเปานะครับลูกชายสุดหล่อก็ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก เจ็ด นะครับ คันนี้น่าจะไปแล้ว น่าจะขายไปแล้วนะครับ เป็นรถ ซื้อมือสองมาจับมือสองมาแล้วก็ มาแปลงโฉมใหม่คือแปลงร่างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเก็บรายละเอียด ทำสีใหม่ ทำใหม่ทุกอย่างตรงไหนไม่ดี เป็นรถใหม่ออกจากอู่เลยนะครับ ตามสไตล์ลูกค้าที่ชอบ สไตล์นี้ ในราคาที่แบบว่า ตรงใจของลูกค้านะครับ เอาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ซึ่งคันนี้ก็น่าจะไปแล้วแหละ นี่ครับ เราจะมาซื้อบังฝุ่นครับ บังฝุ่นตัวนี้แหละไปใส่รถเรา เสี่ยเปาบอกใส่แล้ว ทีแรกก็ไม่มั่นใจว่ามันจะงอมันจะยังไง นะครับก็เลยมาดู ตัวนี้จะเป็นบังฝุ่นเงาหน้าเดียวนะครับ เงาหน้าเดียวก็คือเขาลอกมา บางทีมันอาจจะหนา อาจจะหนาประมาณนี้อ่าอาจจะลอกออกครึ่งหนึ่ง นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเงาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็น หน้าไม่เงานะ เป็นด้านหน้ากับด้านหลังนั่นเองครับ นี่การใส่บังฝุ่นของเขา สวยเลยครับ ยื่นออกมาประมาณ เกือบถึงข้อศอก ใหญ่มาก เส้นใยเดี๋ยวนับเส้นใยให้ดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ นะครับสี่เส้น มีเส้นใยผ้าเนี่ย สี่เส้นโอ้โหมาตรฐานเลย มาตรฐานเลยครับ เนี่ยสี่เส้นครับ ความหนาได้เลย แต่ไม่รู้แกขายเท่าไหร่แล้วทีนี้ ไม่มีใครอยู่เลย อยู่แต่ช่าง นี่ครับ ม้วนบังฝุ่น ม้วนนี้แหละ ตรงกลางก็จะมีรอยลอก นี่มีรอยลอก ดูซะก่อน โอ้ พลิกมานี่เงาเลยครับ ขัดดีๆนี่ เงาตาแตก สำหรับ คนที่ชอบ แบบ เงาด้านเดียว ส่วนคนที่ชอบเงาสองด้าน ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับราคาหน้าเดียว แบบนี้ก็จะ อีกราคาหนึ่ง ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็น่าจะ เป็นแผ่นเดียวกันนะครับที่ตัดออก เดินดูก่อน ตัวนี้หลังล้อหน้า นี่นายแบบของเรานะครับ นี่ข้างหลังครับ เต็มใบเลยครับ เต็มแผ่นเลย สวยงามครับ สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ถ้ามองด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เงาเงาเลย ก็จะใส่ทรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะดึงตลับเมตรดูนะครับ เดี๋ยวไปวัดตัวที่นอนอยู่ดีกว่า วัดตัวที่นอนอยู่ ตัวนี้ หน้ากว้างเท่าไหร่ ดึงมา โอ้โห หนึ่งเมตรห้าสิบสองเซน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตร โอ้ แล้วข้างหน้าล่ะ อยากรู้ไหมข้างหน้าเขาใส่สูงเท่าไหร่คันนี้ เมตรยี่สิบครับ ข้างหน้าเมตรยี่สิบ ข้างหลังเท่าไหร่หลังล้อหน้า วัดดูแล้วเราจะรู้ เมตรยี่สิบแล้วครับเพราะว่าตรงนี้มันโค้งอยู่ อ่า ถ้าดึงตรงๆก็เมตรยี่สิบเท่ากันเพราะว่ามันอยู่ทรงเดียวกันครับ ความยาวของบังฝุ่น เท่ากันแหละ น่าจะไม่มีตัดออก ความสูง นี่ โอ้ ตัวนี้เต็มใบเลยนะครับข้างหลังนี่ เต็มใบเลย ถ้าโค้ง แหม่มือหนึ่งจะจับโทรศัพท์ด้วย ก็เมตรห้าสิบสองแล้วครับ สวยงามสวยงาม นี่แหละครับ แม่ เข้าท่าเข้าท่าแต่ว่า ต้องรอเสียเปามาก่อน เดี๋ยวจะคุยกันกับเสียเปาก่อน ขายยังไง เราจะไปใส่แบบนี้นะครับลักษณะนี้เลย หน้าหลังกลาง แต่ด้านหน้านี่คงไม่ใส่สูงขนาดนี้หรอก แล้วก็คงไม่ออกมากขนาดนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ความชอบครับ สวยสวย ส่วนตัวผมก็ถือว่าสวย นี่มาดูนายแบบ นายแบบบังฝุ่นนะครับ ซึ่งเป็นบังฝุ่นเข้าใหม่ของอู่ช่างพล รถคันนี้ก็ พร้อมที่จะออกแล้ว ลูกค้า ซื้อแล้ว นะครับ ในราคา เจ็ดแสนบาทนะครับ เจ็ดแสนบาท ก็อาจจะมีต่อรองกันได้อยู่ ตอนตอนมาใหม่ๆก็ไม่ต่างอะไรจากล็อกกี้สีขาวแล้วครับ ตอนมาใหม่ๆสภาพก็จะคล้ายๆกัน เพราะว่ามันเป็นรถใช้งานมาแล้ว พอเอามา บูรณะใหม่ ก็จะ เนี่ยครับเป็นแบบนี้เลย เปลี่ยนฝาข้างใหม่ เปลี่ยนเหล็กตรงไหนที่มันผุมันพัง นะครับ ก็จะเน้นไปที่ จุดจุดนี้แหละครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้ของอู่ช่างพล อ้าวลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ